ปื๊ดพี่น้องเอ้ย พุ่นนะเจ้าซาไปเจ้าซา หลังแหลกแหกหวานเลยครับพุ่นนะ โอ้ตามมาลูกตามมา เนี่ยครับใส่ตื้นๆท้องนี่พ่อครับ ไอ้ตอบได้ไหม คักคักคักหลังนี่ครับพุ่นนะ แก้วเลยครับ ไปครับเทมาเทแบง
เลยเหรอ
โยนมาเลย
นี่จับ
หนึ่ง
จับ
เอา
จับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
มาแบ่งซ้อนเอา
เอา
เอาแล้วหนึ่ง
มือข้างจับตรงนี้ เอาแล้วก็สะบัดไปเลยเอา
หนึ่ง
เดี๋ยว
ไกลๆเด้อไกลๆเด้อ
ไป เอาเลย
หนึ่ง เอาลงให้ซื้อน้ำผุ่นซื้อผุ่นเด้อ หนึ่งซื้อละหนึ่งสองสามไป โอ้ โอ้เจ๊แบ่งลงไปจัดการ
ไปเลย
วันตอนเย็นอยู่บ้านนะ
ไม่เอา
พ่อจะไปดักกุ้ง
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ใจด้วย
ทำไมอ่ะ
มันสนุก
ไอ้กิ้งเหรอ
อย่ามีขี้งัวก็แล้วกันขี้เดียจ
ทำไม มีขี้งัวเป็นไร
ขี้เดียจ
ขี้เดียดโอ้ยโอเคโอเคไปด้วยใช่ไหม โอเคนะ ครับสวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินนะครับเด้อ วันนี้มาดักกุ้งคือเก่าครับแบ่งใส่สูตรเหยื่ออะไรลูก
หัวอาหารปลาดุกเม็ดใหญ่ครับ
หัวอานปลาดุกอีกแล้วนะครับพ่อเลี้ยงใส่หัวอานปลาดุกด้วยครับเด้อ เพราะว่ามันเร็ว เฮา เลิกงานมาเฮาก็จับใส่ถุงมาใส่เลยครับกุ้งเขาดีถ้ามีโตพอผาดครับ เอาไปลองเลยครับเด้อเดี๋ยวสิบอกวิธีใส่จังไดกุ้งเขาดีนะครับเดี๋ยวผมสิบอกครับ ใส่กุ้งไหมเนี่ย ฮะ ลองใส่ไหม นี่ครับเขาใส่น้ำตื้นๆนะครับเด้อไม้นี่นี่ซื้อนี่แบงค์ นี่ลูกมุมนี่เลย นี่
ที่ไม่
นี่โอ้ยแบงค์ใส่ไงเถอะวะ นี่ครับ
จุ่มให้หมด
น้ำตื้นๆพอแล้วครับ มาใกล้ๆกันเลย ให้น้องขวัญใส่แน่จากหลังเนี่ย
ทางลงน้ำ
ให้น้องขวัญใส่จากหลังเนี่ยกลางมาให้น้องขวัญใส่จากหลังเนี่ยลูก
ที่เป็นหาทางลงน้ำ
กลางมาให้น้องใส่จากหลังเนี่ย ค่อยๆดึงออก นี่อย่าง
นั่นนะ
ต้นมักตาล
มันคือลม
มันก็ล่มมันเนาะมันตายไหม
ต่อไปเป็นนะ
เอาแมสออกได้ เอาแมสออกได้ เป็นยังขึ้นมาดักกุ้งน้องพอมันเขาก็บ่อยู่บ้าน
บอก
ทำไม
ยานผี
ฮะ
ยานผี
อะไรนะ
ยานผี
ย่านผี <laughs> ที่บ้านมันมีผีหรอก
นี่
โยนมาเลย หนึ่ง
จับจับอย่างเงี้ย
เอา มาแบ่งซ้อนเอา
เอา
เอาแล้วหนึ่ง
มือข้างจับตรงนี้ เอาแล้วก็สะบัดไปเลยเอา
หนึ่ง
เดี๋ยว
ไกลๆเด้อไกลๆเด้อ
ไปเอาเลย
หนึ่ง เอาลงให้ซื้อน้ำผุ่นซื้อผุ่นเด้อ หนึ่งซื้อละหนึ่งสองสามไป โอ้ โอ้เจ๊แบ่งลงไปจัดการ
ไปเลย
เอาลงไปสูน นั่นแหละข้างหน้าแหละ
จะแบ่งลงน้ำไปแล้ว
เออ
เชือกหาง
ผู้ใดลงน้ำก็ ผู้ใดลงน้ำไปแล้ว
เชฟแบง
เชฟแบง <laughs> ไม่ว่าลึกหรอกไปฟังต่อครับ เอามา
หาทาง
เอามาให้ไอ้แบงลง มาไอ้ลง ไปครับ แบ่งไปวางมุมนั่นอีกหลังหนึ่งนะครับเด้อใส่ไม่ต้องใส่ลึกนะครับเด้อใส่กุ้ง ใส่น้ำตื้นๆพอเอา ทำไมหัวเราะย่อพี่แบงค์ทำไม เป็นยัง เออทำนั่นละแบงค์ ฮะ หัวเราะย่อพี่แบงค์ยังวะ ครับเดี๋ยวเขามาลุ้นกันหมื่นเสาด้วยครับเออสิมานบ่ ขึ้นไปยัง โอ้ยเกือบไปของอยู่พุ่นไป กิ่งลงมาได้ไหมเออ ส้มหนาเนาะก่อนเนาะ ไปครับลุ้นกันหมื่นเสาด้วยครับเด้อเดี๋ยวจะใส่นี่ครับขึ้นขืนขึ้นไปนี่แหละครับ สวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินนี่แล้วเด้อครับเด้อพี่น้อง วันนี้ก็มายามกุ้งกับลูกชายคือเก่าครับ อากาศเริ่มหนาวแล้วครับพี่น้องครับมาเบิ่งลุ้นกันว่า หนาวนี่ กุ้งที่เข้าบ่พี่น้อง พี่น้องฮู้ว่าเขาว่ากุ้ง ยามหนาวนี่มันเข้าดีเลยครับ ลองเด้อครับเด้อใส่น้ำตื้นๆพี่น้อง อย่าไปใส่เลิกหนาหนาวครับ เดี๋ยวพอเลี้ยงที่ยกให้เบิ่งนะครับเด้อว่า พอเลี้ยงใส่ตื้นๆเนี่ย กุ้งที่เข้าลายบ่ มาลุ้นกันครับครับเชฟแบงครับให้เชฟแบงกูคือเก่าครับ เชฟแบงไม่อยากลงน้ำครับเอาใหม่มาต่อยเอาอู้ ลมหนูวะ เอายกให้พี่น้องมึงดู ปื๊ดพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะเจ้าซาไปเจ้าซา หลังแหลกแหกมันเลยครับพุ่นน่ะ โอ้ต่อมาลูกต่อมา เนี่ยครับใส่ตื้นๆน้ำนี่พ่อครับ ไอ้ตอบได้ไหม คักคักคักหลังนี่ครับพุ่นน่ะ แก้วเลยครับ ไหนครับเทมาเทไหม โอ้หลังนี่ไหมครับ2 ขีดได้เลยครับนี่ หัวหันปลาดุก เด้อครับเด้อสูตรเนี้ย นี่ครับ หลังเดียวครับ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย น้ำตื้นๆเด้อครับเด้อพี่น้องอย่าใส่ลึก นี่เริ่มหนาวแล้วครับกุ้งเข้าดีครับนี่หน้าหนาวยิ่งกุ้งเข้าครับนี่โอ้งามเลย ไปครับหลังต่อไปครับ แก้วเพื่อนครับนี่ ปวดอ่ะพี่น้อง เห็นไหมตามมาลูกตามมา โอ้ลองหันไหมสวดหักเลยหลังนี้กับเขาดีกันครับ ต่อดักให้พี่น้องมาให้ลูก นี่เขาอยู่เขาแต่ว่าหลายปันไดหลังนี่ มันเป็นมุงมันหักครับ ไปเอาอีก หลายป่ะแบง ต่อมาพี่น้องเอาด่างมาเบิ่งได้ลูก เจ้าครับยักษ์มีแต่กุ้งไอ้ต่อยเลยครับเนี่ย มาต่อมาลูกต่อมา อุ้ยหลังนี้ครับออนซ้อนครับอ่ะต่อด่างได้ลูก นี่ครับ มาพี่น้อง กุ้งงามๆเลยครับ กุ้งจอมผู้ใดสนใจสั่งได้เลยครับเด้ออ่ะที่มาลูก แต่หลังครับหลังนี้ก็ขีดหนึ่งครับนี่ แก้ว ครับต่อดังนะลูก นี่ครับ ใสๆเลยครับงามๆมาที่มาลูก หน้าหนาวใส่ตื่นๆนะครับเด้อ หัวหารปลาดุก เสียงอะไรก็แค่ อ้าวมาทำอะไรลุง
เก็บกุ้งไง
อ้าวทำไมมาสายจังอ่ะ
อ๋อแอบดูลุงด้วย
ไม่
ถ้าแอบดูว่ายน้ำไปนะ
นะ <laughs> ลงมาเก็บกุ้งของลุงเหมือนกันครับ มาลุ้นกันอีกหลังนึงครับ สวดให้พี่น้องเบิ่งเลยเด้อ อุ้ย ไปละ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เห็นป่ะครับยักษ์ๆนี่มีแต่กุ้งเบิดเลยเด้อครับเนี่ย ตามมาลูก
เชฟแบงค์เอาหมดนะลุงจะได้ไหมเนี่ย โอ้
<laughs> นี่ครับ เจ๊แบงค์เอาหมดแล้ว
โอ้
เจ๊แบงค์มือหวานเนาะ
ร่องนี้ของลุงเมื่อวานอ่ะโอ้ โดนแย่งโดนแย่ง
มาก่อนได้ก่อนอ่ะ อันนี้ก็สวยครับนี่
โอ้ เยอะมาก
นี่ สามสี่หลังครับนี่ ได้เป็นโลแล้วครับนี่ นะครับหลังต่อไปครับ เอ้ลุงฝั่งนู้นได้ดีไหม โอ้ยแอบแอลคนเดียวเลยเนาะ แอบแอลคนเดียวเลยเนาะ เดี๋ยววันหลังขอข้ามมาด้วยนะ หมายลุงครับฟัง นี่ครับหลังหนึ่งครับ โอ้ย แก้วเลยครับเอาต่อยมาเอาวนมาให้พี่น้องนะ ยกไปยกไปลูก <laughs> เอาเนาะ เอา เออ นะครับพี่น้อง โอ้แก้วอยู่ครับมาต่อมาลูก พี่น้องเบิ่งเนี่ย เทมาเทมา ครับเละเละเละเลยครับ ผมงามๆเลยพี่น้องเอ้ย หลายๆล่ะ โลกลัวแล้วครับนี่ หาหลัง โอ้ยปลากันแย่งปล่อยซะให้มันไปเป็น ปล่อยซะเนาะ ตรงไหนพวด ไหนครับหลังต่อไปครับอีกหลังหนึ่งครับ แทกว่าแบ่งครับว่า พี่น้องเอ้ยหลังนี่ อ๋อ <laughs> ดักเบิ่งเนี่ยดักเบิ่งเนี่ย ดักเบิ่งเนี่ย ว่าน่ะพี่น้องเดี๋ยวใจเย็นเด้อเจ้าแบ่ง ต่อมาลูกต่อมา อุ้ยต่อด่างพี่น้องมั้งเนี่ย สวยๆครับนี่ สวยๆไปลงอีกไปมือลงอีกเอองามๆครับอาเทมา เขาลายอยู่ครับหลังนี้ครับหัวหันปลาดุกเด้อพี่น้องเด้อ ไปครับหลังต่อไปครับนี่หลายๆแล้วเขา ทั้งหอยทั้ง2 โลหรือมั้งนี่ ไปหลังต่อไปครับใส่ไปใกล้ๆกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ หลังนี้แหงคักครับพุ่นอ่ะ พี่น้อง สองหลังนี่แม่สุดยอดเลย ตามมาลูกตามมา ไปยัง กุ้งเหี้ยวะ กุ้งเด่นออกครับ อู้แก้วแก้วแก้ว ต้องด่างไว้พี่น้องมั้งเนี่ยลูก พุ่นนะครับหลังหนึ่งมันน้อยเลยครับ พุ่นนะ กุ้ง พุ่นนะครับ งามๆเลยครับใสๆเลยเทมาลูก งามใสๆเลยครับนี่หลายละหลายละพี่น้องเอ้ย มือนี่มาแล้วครับมานี่แล้วปลานี่ปล่อยมันซะ งามอยู่ดิเนาะปลานี่งามอยู่ดิครับ ปลามัดบ่ สีงามน้องแบงเนาะเอาไปเลี้ยงบ่ว่าแบง มันปลากัดบ่เนี่ย หลังหนึ่งครับ หลังนี้ก็แก้วครับหลังนี้ก็แก้ว โอ้ไปถือหัว <laughs> เอาแม่ถือหัวบอก แก้วครับได้เยอะครับเนี่ย อ๋อ ลุงไหม ลุง ขอดูหน่อยครับขอโชว์หน่อย โอ้เป็นโลเลยเหรอสามหลังอ่ะ ต่อมาลูกเขากับเขาเหมือนกันครับ ต่อดังพี่น้องเนี่ย น้องมันหนีบมือเด้อ หนีบมือพอมันเก็บขาด มาต่อดักมา ครับสวยๆ หาเทมาลูก ปอนทะลุ ไปครับหลังต่อไปครับปล่อยปลาบูก่อนครับ ปลาน้อยอันเป็นไง ไปครับหลังต่อไปเด้อพี่น้องเด้อครับพี่น้อง ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้ว โอ้ โอ้ หลังนี่จวดจาดฟาดบึ้มโพดโพบะม่วงบักแตงครับ ไอ้พูดอ่ะพี่น้องมึงเดี๋ยวจะพา นี่ครับมีตะกุ่งอ่อยต่อยเลยครับเด้อมาเทมาลูก โอ้หมานแล้วมือนี่เฮาแบ่ง มาแล้วมาแล้ว โอ้ล่ะต่อดาพี่น้องมาได้ลูก งามๆเลยครับมาเทมาลูกเทมา แก้วเลยครับ หลังนี้ไหม คักเลยครับ เบิ่งโอ้ เต็มกระมังแล้วครับ ทีนั้นแม่ 2 โลแล้ว ผมก็วันนี้ก็ยามเรียบร้อยนะครับเนาะสรุปเอาใช่ไหมถือดู นี่ครับสรุปเขาก็ วันนี้เขาหมานเนาะครับเนาะ ตั้งแต่ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พ่อเลี้ยงพาเพื่อนด้วยนะครับเด้อพ่อเลี้ยงก็สิ มาดักกุ้งนะครับให้เบิ่งว่าเฮาเฮ็ดจังไดครับเพื่อเป็นอาชีพ อันนี้พ่อเลี้ยงเอาเฮ็ดกุ้งจ่อมนะครับเด้อกุ้งจ่อมส่งให้ลูกค้าครับ ขอบคุณสำหรับ ท่านผู้ชมที่มารับชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินด้วยครับเด้อสวัสดีครับผมมีมือนะครับเด้อ <laughs> มือติดของเบิด